ทำไมเตาแก๊ส Rinnai รุ่นนี้ถึงขายดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ชมกันนะครับ ว่าทำไมตัวนี้ขายดีนะครับ ตัวนี้เป็นเตา Rinnai รุ่น RT71SS นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยม ขายดีมานานหลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้ปรับระดับไฟได้ถึง 4 ระดับนะครับ ตัวเตานะฮะผลิตจากสแตนเลสนะครับเนี่ยหัวเตาก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ขาเตานะครับมี 2 4 6 มีถึง 6 ขาเลยนะครับนี่และความพิเศษตัวนี้นะคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือฝาด้านหน้านะครับ สามารถถอดออกไปล้างได้เลยนะครับ รุ่นอื่นไม่มีนะครับที่จะถอดแบบนี้ได้นะครับ เรามาดูที่หัวเตานะครับ ตัวนี้หัวเตาข้างบนเป็นทองเหลืองนะครับ ด้านล่างเป็นเหล็กหล่อนะครับ ตัวนี้หนามากๆเลยนะครับ นี่ด้านในเตาพอถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตัวเตาก็ผลิตจากสแตนเลสทั้งตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมมาเลยนะครับ ตัวนี้ มีรับประกัน 5 ปีนะครับ มีมอก.ให้ครบนะครับ ตัวนี้สนใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ